จ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าพี่น้องเห็นบ่จ้าว่าแม่นหยังนั่นแม่นไปเบิดค่ะพุ่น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 อยู่ข้างถนนเด้อจ้ะเก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บหนึ่งสองสามวางไว้พี่น้องวางไว้สี่ดอกหักก็มีพี่น้องห้าเอากองไว้ก่อนเนาะหกเจ็ดพี่น้องเจ็ดดอกเห็นบ่ค่ะพุ่นเห็นบ่ค่ะโอ้เก็บเก็บเก็บดอกหนึ่งทางถนนพี่น้องแต่ว่าอยู่ในหัวอยู่ดอกจ้าว้ายพี่น้องจ้าพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นบ่ทะเลทะเลอยู่พุ่นจ้าพุ่นเอาสองดอกนี่ก่อนพี่น้องโอ้ยเห็นบ่ค่ะเห็นบ่เก็บเห็ดเผิ่งตุมุติมิกันเลยเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะเสียดายแต่นิกบ่ได้เอามีดมาตัดขาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเจออีกแล้วค่ะโอ้ยนางงามนางงามนึกว่าเอิ้นเอาหมู่เอาพวกเด้อเอิ้นเอาหมู่เอาพวกเห็นบ่ค่ะหาอีกหาอีกสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเราก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้นี่กสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกายหาเห็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็จะมีคลิปเห็ดให้ลงเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่าฤดูนี่มันมีเห็ดอีหยังออกแน่อยู่ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้พ้อเห็ดหยังแน่สิโชคสิหมานสิมันหมานสิได้กรีดแตกป่าแตกบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้มามาไปเก็บเห็ดจ้าพี่น้องว้ายจุ่มเดียวอึ๊บนี่กระดอกหนึ่งนี่นี่นี่จุ่มเดียวนะคะนี่จุ่มเดียวใส่ถุงมาที่นี่ใส่ถุงนี่แม่มันบ่มาได้จังไดเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นอีกบ่นี่พี่น้องเห็นบ่จ้าบ่มาได้จังใดบ่มาได้จังใดเห็นบ่จ้านี่เห็นบ่นี่ ตุมุติมิพี่น้อง หาอีกค่ะ ว่าตัวว่ามันจะต้องเหลือ เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่จ้า เอ้ย หาอีกหาอีก ว่าตัวว่าตัว มันต้องเหลือ เพราะว่าวันนั้นเจอสีดอกใหญ่ๆเอาอยู่นี่ เดี๋ยวหาอีกก่อน ว่าตัว เห็นบ่นั่นเขาเหยียบมุนอายะอยู่น่ะหมาอีก มาทางนี้ก็ลูก ว่าแล้ว นี่อย่างนี้ที่ฉันต้องการ เห็นไหม เก็บดอกพุ่นค่ะเก็บดอกพุ่น โอ้ยมันหยังมา เตะเห็ดข่อยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหยังมาเตะเห็ดข่อย เอาขามัน เอาขามันพี่น้องแน่ โอ้ยใส่ถุงก่อน มันหยังมาเตะเห็ดข่อยข้อพับข้อแพบออกเบิด ขายังสวยๆอยู่เลยนะคะ ถมใบถมใบ มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เห็นสีแล้วไหมเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง หาอีกหาอีก เพราะว่ามื้อนั้นมันฟ้าวโพดมันบ่เห็นเห็ด มื้อนี้ก็ มันสิฟ้าว เดี๋ยวเพราะว่าต้องกลับลงไปพุ่นซะก่อน มาใส่เดียวนี่สามดอกนี่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องหนึ่งสอง นี่ดอกหนึ่ง จะเอาดอก นี่ก่อน เออใส่ถุง เห็นบ่คะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้าโอ้ยแม่เจ้า เห็นบ่คะ นี่พี่น้องนี่นี่ ว้ายขาเรา ขาเราขาวจั๊วะ เห็นบ่คะ อันนางเอ๋ย หาอีกพี่น้อง มันมี เล็ดลอดค่อยไปได้ยังไงมาเบิ่งขามันมาไทยตรงมาอยู่ทางพี่เนี่ยจะเห็นขามัน เห็นบ่ ว้ายพี่น้อง โอ้ยมัน แฝดแฝดเห็นบ่จ้า ขาวจั๊วะพี่น้อง ขาวจั๊วะมีอีกบ่ อีกดอกหนึ่ง <laughs> อีกดอกหนึ่ง ว้ายแฝดสาม แฝดสาม มีอีกไหม ถมไว้ถมไว้ ดอกนั่นเน่าแล้ว ว้ายสามดอกพี่น้องเห็นไหมคะ แฝดสาม อีกแล้วจ้า ตุกุเลย ใช่ล่ะเห็นอยู่ว่างหนึ่งหัน เด้อพี่น้องนี่เด้นี่เด้ มันกำลังออกคันบ่เบิ่งมันอีหลีมันก็บ่เห็น เห็นบ่ค่ะ เฮ้ย ยำกุบกับกุบกับ มาอีกมาอีก ว่าตัว อายะ เก็บเห็ดบ่ตัดขาก็เป็นสิล่ะพี่น้อง ดอกนี้ลูกชายเจอพี่น้องมันเตะจน เตะเห็ดข่อยแม่มกองอาญะแล้วว่ะที่นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่พี่น้องสี่ดอก เฮ้ยจุ่มนี่ลูกพ่อค่ะอันนี้เห็ดดินนะพี่น้องเห็ดดิน ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ทุกเห็ดทุกอย่าง ศึกษาด้วยตัวเองเด้ อย่างไปเบิ่งหันให้กันนะสวยมามา อยู่เมืองไทยเฮาเขาเอิ้นเห็ดหนังงัว ว้ายพี่น้องเพี่ย
ก็นี่เด้ที่ผมบอก
อืม อันนี้ก็อยู่เฉพาะคนชอบเด้อพี่น้อง อ่าลางคนมันก็บ่เก็บเพราะว่าเพิ่นว่ามันล้างยาก แต่นิกชอบกินค่ะหอมตำแจ่วแห้งแซ่บเด้อพี่น้องเห็ดอันนี้ ตำแจ่วบักพริกดิบอือ พุ่นน่ะ บ่มาได้จังใดแม่นบ่
อืม อยู่พู้น
ว้าย ผู้ใดมาเตะเห็ดข่อยสะซ่ายายหยังมาที่นี่ แห้งคำปัดแห้งพ่อพี่น้อง ตรงนี้จ้าพูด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  โอ้โอ้เก็บอันนี้ก่อน สิบ่ได้ขอดเสียอีกคือเก่าหั่นบ่มื้อนี้ ดอกนี่มันเฒ่าแล้ว อันนี้กะ แต่ว่าแข็งอยู่ได้พี่น้อง เนี่ย แข็งอยู่แต่ว่า เอาบ่เฮาเอาบ่ปล่อยเพิ่นไว้ซะเนาะ ถมถมถมอันนี้เอา
บ่แม่ดีเดะ
ว้าย อันนี้นางเอกพี่น้อง นางเอกนางเอก ไม่มีหนอนเลยนะคะจ้าเฮ็ดอันนี้นิกต้องไปศึกษามันก่อนเนาะค่ะ หลายคักเบิ่งเด้อนิกสิถ่ายให้เบิ่งซ่าๆเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักมาคอมเมนต์บอกนิกเด้อเด้อจ้าเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ตุมุติมิอยู่จ้าเพียเพียเพียแม่นไปหมดค่ะเห็ดอันนี้นี่ก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะอุ้ยหลายคักค่ะเดินนี่หลายคักพี่น้องเห็ดหยังน้อเนาะจ้ะเจออีกแล้วจ้าพี่น้องนางเอกของเราโอ้ยสองหนอค่ะสองหนอเลยโอ้เห็นบ่ค่ะสวยๆเลยสวยๆเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมคะถมถมเอาขอกระตาก่อนนี่ ไหนไหนไหนอู้พี่น้องเห็ดดินก็กำลังออกเด้อค่ะกำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในขาขาวจั๊วะเบิ่งในจ้าโอ้ยนั่งลงเหลียวไปแหงแดงจึงคืงอยู่บัดที่นี่พี่น้องเพียเห็นบ่จ้าแห้งคำแห้งพ่อบัดที่นี่ว่าโอ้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 ย
เยี่ยมมาก
แห้งคำแห้งพ่อโอ้โหพี่น้องจ้านี่เฮ้ย
มันไม่อีกดอกหนึ่งอยู่นี่
พุ่นพี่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 บ่ต้องมองเนี่ยมันสิกันเลยค่ะวางไว้ซะก่อนวางไว้นี่ซะก่อนพุ่นดอกหนึ่งเดี๋ยวว่ามันเห็นอันนี้ที่เราตามหามาเลย บ่แม่นว่ามันเห็ดเพิงบ่แม่น
แม่นนี่เด้
นี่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 นะพี่น้อง ไป มึงเนี่ยค่ะ แข็งปึ๊กบ่มีหนอนเลยพี่น้องคุณดอกหนึ่ง ว้าย นี่ดอกหนึ่ง เอานิกสิได้เมียบ่ล่ะพี่น้องมือนี่ ฮะ แน่จ้ะ มันกำลังขึ้นไหม โอ้ยตายตายตาย อันนี้มันเห็ดอีหยัง อันนี้นิกบ่เคยเก็บเนาะค่ะ โอ้ยอัน เนี่ยเห็ดเห็ดเห็ดซุ่มนี่บางคนนิกเห็นเพิ่นเก็บกินนะคะแต่ว่านิกบ่เก็บ เราจะมาทางนี้ค่ะพี่น้อง เอาเอาเก็บอีกสองสามกีกับเมียค่ะมืดแล้วเฮ้ยมึงแน่ มึงแน่พี่น้อง มึงแน่จ้า เห็นบ่ โอ้ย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  ปลานี่นะ
บ่แม่นนี่อันหนึ่ง
เต็มอีกแล้ว โอ้ย ถุงอยู่ใสระบาดที่นี่พี่น้อง โอ้ยพูนแห้งงามคัก เว้ยอันนี้เฮาบ่กิน เฮากินอันนี้ เรากินอันนี้พี่น้องมึงแน่ โอ้ย ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งลูก ไผมีเวลามาเก็บเลยค่ะเพีย แม่นไปเบิดป่านี่ หาบเอากระตามาหาบเอาจ้า โอ้โอ้โอ้ แต่ว่าเราต้องจำใจเราต้องกลับบ้านแล้วค่ะมันมืดแล้วพี่น้องจ๋า มันมืดแล้ว
นี่หนึ่ง
นี่ข้างใน ข้างในจ้ะ งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ไปย่างอวยออกเมียลูกแมนเบิด คุณแหงอากลากที่สุด สวบมาใส่หนึ่งแค่ปาดกันนะก้อนสิเมีย โอ้ย
บ่แม่นอยู่นี่ก็มีนี่
เอาหนีจักบาทก็สิ พี่น้องเบิ่ง นางเอก เอ้ย แน่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดอกนี่เอากันเด้อ <laughs> เฮ้ยพี่น้องแน่ เฮ้ยแมนไปเบิดแต่ว่า สิตัดใจเนาะค่ะสิตัดใจสิบ่ สิบ่เก็บแล้วพี่น้อง จะไม่เก็บแล้วนะคะ จะไม่มองหาด้วยปะ <laughs> ทำ โอ้ยดอกนึง เฮ็ดจังไดจังสิเอาได้ พี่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 น้องเบิ้ง เห็นบ่จ้า เดี๋ยวจะไปเอาตะกร้ามาเก็บนะคะเอาถุงมาใส่ก่อน แลนไปเอาถุงมาเอาไผ่ พี่น้อง จีน้อยๆก็เอาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกนิกไป holiday นุ้ยจะไม่มีคนพามา เห็นบ่จ้า เฮ้ย อ่ะปิดไว้ เห็นอีหลีบ่ สิเมียเหรอเด้สิเมียเหรอเด้ ให้เห็นเด้อ สิเมียเหรอเด้ คอยจะเจออีกนะ อีกดอกนะ เฮ้ยนี่เด้ มาแล้ว นี่เด้พี่น้อง เห็นบ่จ้า นึกว่าขออีกแค่ดอก แล้วมันก็โอ้ย ได้ยินเสียงบ่จ้า เห็นบ่ค่ะ โอ้ย แต่ว่าขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนิกบ่ได้มีมีดมานำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ เพราะความชอบพี่น้องเห็นบ่จ้า นางก็สิแหวกหนามไปซะก่อนหมู่เจ้าเห็นบ่เอาเอาลูกดึงนี่ไป ดึงนี่ให้แน่นี่ เราจะเข้าไปเอาดอกนั่นก่อนนะพี่น้อง นี่แหละที่นิกว่าเห็นเห็ดอันนี้ อันนี้จ่อดากก็เออเออก็ เก็บก็ว่าเจ้าของบ่เก็บ มึงเด้อ ดอกแรกนะคะ เห็นนะ เราเหลืออีกนะคะ โทษโทษเห็นไหมคะ อันนี้ดอกที่สองค่ะกำลังตามมานะคะ มีอีกว่าพี่น้องเดี๋ยวหาอีก อันนี้ดอกที่สามนี่ อันมันกินอีหยังกินมาแล้วเหลือแต่ขาดอกนี่นี่นี่สิให้เบิ่ง เฮาก็สิเอาไว้เป็นเนี่ย เห็นบ่จ้ะ เว้ย อ้าว โอ้ย หัวหัก เครียดแท้งแต่นอกบัดที่นี่เนาะ เอาขานั่นมาให้แน่ว่าซื่อๆเด้ นั่น ใส่ไส้ใหญ่ใหญ่ โอ้ยดอกนี่ไหม โอ้ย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  อันทีหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่จ้า กำลังยำแซ่บๆเลยดินี่แม่ นี่นี่ดอกนึง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย แรงจะนี่แหละจะเวียก คือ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  เก็บเห็ด ส้มปูส้มปุ๋ย อันนี้ก็อยู่ที่คนชอบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง โอ เคค่ะคำแล้วพี่น้องมือรุ่นจังมาไหมโอ้ยจังสี่เดียว มึงเนี่ย มันจะทำใจทิ้งเขาไว้ได้ยังไง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเอาสมไว้สมไว้ เอาย่างออกไปหนทางเลยบาทที่นี่ว่าสั่น เฮ้ย นี่ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ยิ้มฉ่ำเหมือนเดิมเนาะค่ะมาเบิงหอดบ้านนี่ก็จะต้องไปเลือกทำความสะอาดมันเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะต้องมาเก็บเห็ดนำกันกับนิกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่ายายนิกเจ้าเก็บซ่าๆเจ้าอย่าหันกล้องไว้ไหลหรือจังใดเนาะค่ะเนาะนิกก็สิคอยปรับปรุงไปแต่ว่ามันตื่นเต้นพี่น้องมันตื่นเต้นคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วค่ะหกอาเนี่ยเราก็ต้องมาทำความสะอาดกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าผลงานวันนี้นะคะเก็บเห็ดหลังลูกไส้เลิกงานค่ะประมาณสี่สิบนาทีเนาะค่ะเรียนตำเอาตำเอาพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อจะได้มาเก็บเห็ดกับนิกอีกนะคะขอบคุณค่ะ